วันนี้ดีใจหนักหนา ให้จิตวิญญาณมาร่วมกิจกรรม ทานอาหารที่เวสเกต โดยศรีภรรยาพามา ก็ วันนี้ ก็ เป็นกิจกรรมที่ร้านค้าต่างๆอร่อย มาจัดที่เวสเกต ก็ให้ท่านทั้งหลายนั้นมาร่วมกิจกรรมทานข้าว หรือว่าซื้อกับข้าวไปทานที่บ้าน ซึ่งการกิน อาหารนั้น อาหารนั้นก็คือ เพิ่มพลังให้คน อาหารเป็นสิ่งสำคัญ และก็สัตว์โลกก็จะดำรงอยู่ได้ ก็เพราะอาหาร ฉะนั้นอาหารเป็นสิ่งจำเป็นแล้ว และเป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์ที่จะต้อง รับประทานทุกๆวัน ดังนั้นเมื่อรับประทานอาหารแล้ว ก็รู้จัก ประมาณในการรับประทานอาหาร อาหารอร่อยก็รับประทานพอประมาณอาหาร เพื่อให้ชีวิตอยู่ได้ก็รับประทาน ให้ร่างกายอยู่ได้ ซึ่ง การทานอาหารนั้น สิ่งที่ ควรจะคำนึงก็คือ ให้คุณค่าและให้ประโยชน์แก่ร่างกาย บางครั้งบางคราวอาหารนั้นอาจจะไม่อร่อย แต่อาหารนั้นมีคุณค่า เราก็ควรที่จะรับประทานอาหารนั้น ให้ มาก ฝืนจิต รับประทาน เราก็จะได้ ร่างกายที่แข็งแรงมีประโยชน์ต่อร่างกาย ปลอดภัยไกลโรค